สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Yandere Simulator ใน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ S Mode นะครับ เอ้ย คือจะเล่น หนึ่งเก้าแปดศูนย์ S Mode ในสัปดาห์ที่ห้านะครับ เออ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำของสัปดาห์ที่ห้าหรือ ก็คือของนางริสโกะนะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมไปก็คือ sedative นะ หรือยานอนหลับนั่นเองนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวตัดไปที่โรงเรียนเลยนะคน ไป let's go โอเคก็ตัดกันมาที่ตรงนี้กันเลยนะครับทุกคนก็มากันเลยนะครับทุกคนมา let's go อันนี้จะเป็นศัตรูหัวใจคนใหม่อ่ะนะ ซึ่งในเนี้ยมันชื่ออีลิสโกะ ยีเนี้ยมันรวยมาก รวยมากมั้ง เออ มั่นด้วย เย่มันมั่น เนี่ย อีมัน ชี ชีมั่นมาก ดูสิ ถ้าเดินมันยังมั่นเลยดูท่าอยู่มันก็มั่นเนี่ย โอ้ไปดีกว่า ฉันไม่อยากยังฉันยังไม่อยากได้ติดคนมั่น เอ้ย เดี๋ยวนะขอลองอะไรอย่างหนึ่งนะทุกคน โอ้ ว่าอะไรทำไมนักเรียน ว่าอะไรทำไมมันยืนตรงนั้น ที่แท้เรานักเรียนไปหมดนี่เอง ไปดู เดินมันดูได้ดูได้ดูมันเดิน มั่นมากเลยเหรอมั้ง โอ้โหกล้อง กล้องสองตัว เลิศเกิน ต่อไปเดี๋ยวก็ต้องติดกล้องอีกตัวหนึ่งแหละ เออ ต่อมาก็ไปห้องสองทับสองดีกว่า แล้วก็เร่งเวลาซะ เออ You are work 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 กระเป๋าอยู่ไหนก่อน เอา เฮ้ยไม่ใช่ว่าฉันเดาผิดนะ ฉันจำไม่ได้ ไม่ใช่หรอ อ๋อ ฮะ เจ็ดโมงยี่สิบ จะเจ็ดโมงยี่สิบอยู่แล้ว เพิ่งจะมาเอากระเป๋ามาวางไอ้ดื้อปะโถ เบนโต วางยาเซยาทีไป เลิศ ก็ขออะไรอย่างหนึ่งต่อเลยแล้วกันนะ เบร โอเคขอโทษ เยอะเยอะ เพื่อทำอะไรลงไปแล้วเดี๋ยวฉัน กดทุกกลัด เออโอเค เออ language Chemistry I hate you เออ I want ฉันต้องการอันนี้แล้วกันเออ เออ เออ โอเค เยอะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปดูสภาพนางดีกว่านะ อ๋อนางอยู่ไหนอะโอเคนางกำลังเดินมั่นอยู่นะทุกคน โอ๊ย โดนนักเลงจับนม เย่ ใช่ไหมใช่ แล้วดูนางอะ คือที่จริงอะคือตอนตอนเช้านางจะไปอาบแดดด้วยลืมบอก ครับที่สี่มหันตภัย เอ้ย นางโบบาสติกไซอายใส่เรา อันดับแรกต้องวางยานางก่อนนะทุกคนแล้วหลังจากนั้นให้เราไปเอาป้ายไปวางที่สระน้ำนะครับทุกคน ตามหลักความปกติอะนะ อ๋อยังใส่ตัวเดิมอยู่ ตรงนี้ อ่ะมั่วแล้วคราวนี้เยอะ เยอะ โอ๊ยเป็นบ้าละ <laughs> เออ <coughs> เออทุกคนผมไออยู่แล้วนะครับทุกคนผมก็อาจจะไออยู่เป็นบางช่วงนะทุกคน ลืมบอก เยอะเยอะ เยอะเยอะ โอ้ยวางไม่ได้อีกเออโลด เกินไปปะ เออเดี๋ยวค่อยไปทำต่อไอ้นั่นแหละ เออ หรือผมมาทำช้าไปก็ไม่รู้อะ เออ ไปที่สระน้ำกันเถอะค่ะ อ๋อป้าอยู่ด้านบนนี่ว่ะ โอ้โห พระแม่แม่เจ้าติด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  โอ้โห ติดได้ตัด เออ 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 อ้าว ตรงนี้มา ไม่ใช่อีก การวางป้ายนี่คือสิ่งที่ยากที่สุดแล้ว เย่ เพราะว่าผมควรรีวันใหม่เนี่ย เออ ดูทรงละ โอ้ยนี่แม่เลย โอ้ ไอตัว เออ ผมว่ารีเซ็ตเดี๋ยวผมรีวันดีกว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไปรี โอเคแล้วทุกคนผมรีวันเสร็จแล้ว คือผมคิดว่าผมจะทำ ผมน่าจะลืมไปวางไอ้ป้ายตอนไอ้ป้ายอันนั้นตอนเช้าละมั้ง ถ้าให้เดาอ่ะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเอา ผมจะว่าผมจะไปวางป้ายก่อนดีกว่า อ่ะนะ ทางนี้ใกล้สุดแล้วที่ผมมาเนี่ย ใช่เดานะ แค่แต่แค่ก็ก็แค่ต้องวิ่งอ้อมมันนิดหน่อยพอ เดี๋ยวค่อยไปวางยานาง อ่านี่ประมาณนี้นะทุกคน ฉันลืมวางไว้ตอนนั้นนะ เออฮะ สระมันปิดนะ ฮัลโหล ฉันไม่ได้โง่นะ นี่แกเห็นใช่ไหมว่า ฉันแอบมาวางป้ายอ่ะ ฮะ อุ้ย ไอสาเหตุก็คงจะรู้กันแล้วนะทุกคนที่รีวันมาเนี่ย เพราะว่า มันเนี่ยเมื่อเทคเมื่อกี้มันแปลกๆก็เลยต้องรีอ่ะอันนะโอ้โห เยอะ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 อาริอานา กรานเดโคโค่ เอออ้าวจะลงเออจะขึ้นทำไมก่อน โหตัว เป็นตัวเตรียมจัง เพราะถ้าจะเอาจริงๆคือนะชอบ เพราะศัตรูหัวใจส่วนมากจะถึงตอนสิบโมงตอนเจ็ดโมงสิบเลยอ่ะเอาจริงๆ Can't do that อยากรอจังเดี๋ยวจะได้รอแหละ ไม่ก็ ได้เซ็งไปสุดเสียว ฟังยา ขอตาเบนอุ๊ แมกกาซีน โอเคเข้าใจอย่างอย่างเราเย่ แล้วก็ชอบอีพวกผิวแทนด้วยแหละ มีความกล้าหาญมีชอบเข้ายิมโอเค โอ้โหชอบใส่แว่นดำไม่หรอโอ้เชดโด ไปเป็นไงทุกคน ไม่รู้สิ่งที่นายชอบหรือไม่ชอบกันนะทุกคนมา ไม่ชอบโรงเรียน การทำอาหาร อ๋อไสยศาสตร์ความรุนแรงเออไอความรุนแรงปกติ justice เอ่อการพิพากษาป้าหรืออะไรอ่ะ ขอแป๊บนึงนะขอขอถามอากูไซอย่างก่อนไม่ถึง Google เนี่ย อ๋อความยุติธรรม ไม่ชอบเหรอ ชอบการนินทา ชอบการวาดรูปชอบการ เข้าสังคม รักครอบครัวอ่ะฮะ ฉันชอบเงิน ใช่อีเดียมาชอบเงินอยู่แล้วเพราะว่า นางรวยเกิน เดี๋ยวพาไปดูนางสระน้ำกันดีกว่า Yes sir เดี๋ยวอ้าว นี่นะพวกนางจะมี girl group กำลังเดินมาที่สระว่ายน้ำทุกคนอันนี้เป็นวง girl group นะล้อเล่นน่ะ ที่จริงมันไม่ใช่ girl group หรอก เป็นนักเรียนในโรงเรียนนี้แหละที่กำลังจะไปอาบแดดที่นี่ แต่ยาสระปิดก่อน แต่มันจะมีคำพูดนักเรียนอยู่นะว่ามันจะไม่สนใจมันจะสนใจป้ายแล้ว แล้วมันก็จะกลับ แต่ถ้าเป็นศัตรูหัวใจมันไปนอนอาบแดดแบบมันมันๆนะทุกคนเออ ไอ้เนี่ยยังมั่นอยู่เลยเย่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  ระหว่างนี้ขอเร่งเวลาแล้วทุกคน เพื่อให้นางมาผมว่ายี่สิบอะนางน่าจะมาถึงแล้วแหละ หรือว่ายี่สิบห้าวะเออยี่สิบสามให้เรา เออยี่สิบสอง ป้ายสีมันไม่สามารถหยุดฉันได้เพราะฉันไม่สนใจเนี่ยอีนี่อะมันมั่น บอกแล้วไงมันมั่น มั่นหน้าเนี่ย มั่นหน้า เออเออ แล้วคือนางมันจะมานอนอาบแดดอยู่อยู่ตัวเดียว อ่ะฉันฉันพูดคำว่าตัวทำไมวะเนี่ย เยอะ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  เยอะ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  โอเคผมเลือกปกไว้แล้วอันนั้นจะเป็นที่ผมถ่ายมั้งฉันไม่สนใจใครหรอกไอ้ป้ายนั้นนั้นมันโง่ๆป้ายโง่ๆนั้นไม่สามารถหยุดจัดการอาบแดดของฉันได้ Push into water ผลักตกน้ำใช่จะต้องผลักนางตกน้ำตุย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ทุกคนผมเพิ่งเห็นว่านางทำเล็บด้วยสวยเกินสีแดง คือนะก็สวยนะแต่มั่นไปนิดนึง หรือมั่นมาหรือมั่นเกินเกินหรือมั่นเยอะมากด้วยก็ไม่รู้นะ เออ เดี๋ยวขอเข้าห้องเรียนเลยแล้วกันนะทุกคน เออ โอเคขอยังไม่อัพอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ เพราะผมจะไปดูปฏิกิริยาของนาง โอ๊ย เพราะจริงๆคือผมจะไม่ค่อยจำไอ้การอัพของตัวเองหรอกจริงๆอะ ตอนนี้ก็คือผมเป็น stalker เดินไล่ตามนะแบบติดๆ แล้ววงโกกรุ๊ปมันก็จะไปเดินกันกินตรงนั้นเออเราเล่น วงโกกรุ๊ปสี่คน สองสามสี่ คำที่สี่ คือคำที่นรกที่สุดเท่าที่เคยมีมา ฮะ เออนั่นแหละใน Yandere Simulator ในการวางยานั้นเราต้อง ถ้านางได้กินคำที่สี่เมื่อไหร่ปุ๊บนางก็จะไปหาไปหาจะมีการเป็นแบบนี้ได้ หรือว่าจะไปขอยาจากพยาบาลหรือ ไปแก้ยาแก้ปวดหัวนะ แล้วก็มีการวางยาพิษขั้นรุนแรงแบบ สัปดาห์ที่สี่อะนะ ส่วนอีเมติกนั้นอาจจะสามารถทำให้คนจมน้ำได้โดยการเอากดเอากดหัวลงชักโครกไปเลยจบ อ่าอีพวกอ่าสวัสดีอีพวกสมาคมเรนโบว์ทั้งหลาย ใครให้กินตรงนี้ก่อนเถอะ เหรอเลกินได้ ผมเกลืออะ โอเคเดี๋ยวผมขอเลือกอัปเดตเลยละกันอ่ะ ทุกคนคือผมจะบอกให้ว่าผมอาจจะอัพไม่เหมือนตอนแรกนะเพราะว่าฉันไม่เคยจำหรอก เรื่องการอัพของฉันเนี่ย เอา psychology เน้นเลย ผมจะเน้น psychology นะจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมเน้น ไปดีกว่าเดี๋ยวผมขอไปเร่งเวลาแล้วกันนะ ไปไปถึงตอนสี่โมงเลย ปิว แค่นี้พอ โอเคนะมา standby แล้ว ไม่เอาดีกว่าเอาสี่โมงครึ่งเลยก็ได้ ถ้าเจ้าอย่างนี้ ขอวิ่งผ่านหน่อยแล้วกันนะ เอาสี่โมงครึ่งเลยดีกว่า ฮ่าฮ่า yes sir สี่โมงครึ่งเลย เพราะว่าถ้าห้าโมงป่านนี้ดังน่าจะโอ้โหห้าโมงสิบห้าก็น่าก็จะไปแล้ว บาย ลงน้ำไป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 หาผู้ชายดีน้ำเอาแล้วกันนะบายบาย บอกมาทำอะไรก็นี่ อ่านหนังสือจบ จะเอาสตาร์ที่พออย่างเดียวนี่แหละจะจะเอาอย่างเดียว โอเคจบ ก็ เออฉันจะขำได้ไงเนี่ยเออขำดีกว่า เย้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 โอเคพอ ต่อมาก็กลับบ้านแล้วทุกคน แล้วตำรวจก็จะลงนั่นแหละ ตาม ผมว่านะถ้าถ้าดูเลย ไปพวกเรากลับบ้านกันพวกเราเป็นสมาคมสหชายฉกรรจ์แบบตัวพ่อตัวแม่ตัวบับตัวบาพูเซ่ <laughs> ใช่ จะต้องเป็นแบบนั้นเลย คือถ้าเราตามหลักความจริงอะนะ ตำรวจมาแน่ถ้าที่รู้อ่ะนี่มาเลย เจอศพของริสโกะ ชิคาราริ ไม่เจออาวุธ แต่เมื่อกี้คือตำรวจมาโรงเรียนตำรวจสอบถามนักเรียนทุกคนรวมถึงเรียวบะคือแต่เดียวแต่ตำรวจไม่สามารถเชื่อถึงเกี่ยวกับเรียวบะกับคดีอะไรได้เลยยี่ ก็กลับไปโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ได้ปล่อยกลับบ้านจบเออ เสร็จไปเศร้า แล้วก็เดินกลับบ้านแบบเศร้าๆอะนะ ก็ตัดภาพไปเลยนะทุกคน ไป โอเคก็ถือว่าจบสัปดาห์ที่ห้าไปแล้วนะครับทุกคนมา ก็ถือว่าดีเลยนะทุกคนก็คือตำรวจลงอีกแล้วนะ เลิศเกินตำรวจลงอีกแล้ว เอาเป็นงาน psychology อันนี้แล้วกัน ส่วน stat ก็ เออนี่อาราเพอร์คัสเมดห้าครั้งหา โอเคเลิศ อะไร accident accident อันนั้น missing เออ ตอนนี้ก็เราก็จะมาถึงครึ่งทางของ ภาคแม่แล้ว ถ้าให้เดาอะนะ
I can't take my eyes off my senpai for even one moment.
ฉันไม่สามารถเอา มองจะเอาสายตาจากฉันออกจากรุ่นพี่ได้แม้แต่ครั้งเดียวเลย
Because there's always a new girl trying to steal him from me.
มีขอเพราะว่า มีนางตัวใหม่ที่มันจะขยำขโมยรุ่นพี่ของฉัน นางเป็นนัก ร้องอ่ะทุกคน
This week, my rival is a girl who dreams of becoming a pop idol.
ในสัปดาห์นี้ศัตรูหัวใจ ของฉันเป็นนักร้องเป็นเด็กสาวที่มีความฝันที่อยากจะไปเป็น นักร้องไอดอล
She spent so many years of her life learning how to sing and dance.
ชีฝึกฝนไปหลายล้าน ปีเอ้ยหลายปีในกะในในทั้งชีวิตของเธอทั้งร้องเพลงและเต้น
What a shame that all her efforts will go to waste.
แต่ ถ้าฉันทำให้มันดับสลายไปล่ะ
Bubbly, full of energy,
แต่ฉันมีพลังงานที่ทำให้นางยิ้ม
always smiling.
ได้
Guys can't resist that type of girl,
แต่บลาบลาบลา
can they?
guys can resist ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงอะแป๊บนึงอะผมแปลไม่ค่อยออก บางคำผมแปลมั่วนะทุกคน ถ้าผมแปลผิดยังไงบอกด้วยนะ Resist คือมีผู้ชาย น่าจะมีใครต้านทานนางนี่ได้ใช่ไหม อะไรสักอย่างหนึ่งมั้ง
I definitely can't ignore this one.
แต่ฉันเนี่ย เออมีอีกทางนึงนะ แต่ฉันไม่ได้สนใจหรอก อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้คือมันมีคำที่แปลไม่ค่อยออกอยู่บางคำอะนะ ฉันเนี่ยมันไม่มีใครสนใจนางอย่างแน่นอนเลย
I need to deal with her,
ฉันฉันต้องการให้
and quickly.
เธอตุยเรียบ เร็วที่สุด
She set up a stage in the school gym where she rehearses her cute little songs.
ฉันจะทำให้ เวทีในโรงยิมในโรงในโรงยิมของโรงเรียนฉันเนี่ยนางนั้นนางจะไปตรงนั้นแหละแล้วนางก็จะได้ร้องเพลงน่ารักเกินไป
Microphones, speakers,
ไมค์
all those wires and cables.
ลำโพ ง และ ทางแล้วก็สายไฟและสายเคเบิล
There's gotta be an opportunity in there somewhere.
มันสามารถทำให้นางโดนไฟช็อตมันน่าจะสามารถทำอะไรให้กับนางได้แหละมั้งถูกปะวะน่าจะมีโอกาสที่ทำให้นางทำนางครั้งจะมีโอกาสที่ทำให้นางตี ยี่มั้ง
She wants to captivate an audience, does she?
น่าจะที่เธอต้องการเอ่อคำพิธีคืออะไรก่อนการเป็นจำเลยในการในออในเพลงเหรอถอกเธอเหรออะไรวะ
Well, I should lend her a hand
เว้ยดีแล้วแหละฉันควรจะจบเธอด้วยมือ ของฉัน
and help her give a shocking performance.
แล้วช่วยเธอ shocking performance คือน่าจะอาการช็อตอะช็อกอะหรือง่ายๆคือนางโดนไฟช็อตอะนะคือบางอย่างนี่คือผมต้องใช้ Google นะเพราะว่าผมแปลไม่ค่อยออกก็แค่อย่าไม่ลืมคำแปลก็พอละแป๊บนึงอะทุกคนมันใช้เวลาแป๊บนึงอะเออตึงดึงเออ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 ถึงเย่วันอาทิตย์แล้วจืดดืดดืก็ทำงานไปเลยเสร็จสับนี่เดี๋ยวผมขอไปแวะเจอกับยากุซ่าก่อนนะผมอยากเจอกับนางยากุซ่ามากไม่มีอะไรทำอะไรง่ายๆตึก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 ขอซื้อของหน่อยอุ้ยเผลอ
I don't like doing business around here.
เปล่ารวย ฮะ
Which one?
ขอซื้อ หน่อยฮะ
That's what you want? Pleasure doing business.
ขอซื้อหน่อย
Needs to disappear.
อันนี้ลักพาตัวไม่เอาฉันจะไม่ลักพาตัวก็แค่นั้นแหละทำงานเลย เยอะเยอะ เออเกมฮัลโหล โอเคก็จบสัปดาห์ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอเคนะ บาย จบด้วยดูให้จบด้วยนะครับทุกคนด้วยแอะ